สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะคะ วันนี้สำนักข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะ ได้ลงพื้นที่นะคะ ไปที่สหกรณ์การเกษตรเขานาเนยจำกัดนะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลต้นยวน อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ การประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 ณ ที่ทำการสหกรณ์การเกษตรเขานาเนยจำกัดหมู่ที่ 8 ตำบลต้นยวน อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการประชุมครั้งที่ 2 นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 182 คนนะคะสหกรณ์การเกษตรเขานาเนยจำกัดนะคะ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2532 นะคะ รวมระยะเวลาทั้งหมด 36 ปีนะคะ ปัจจุบันนี้มีนายณรงค์ศักดิ์ขุนนำเป็นประธาน มีนายทักษิณพรหมดำเป็นรองประธานนะคะ มีนายวัลลภโคไทยสงฆ์เป็นเลขานุการ และก็นางอมรรัตน์ช่วยคล้ายเป็นเหรัญญิกนะคะ แล้วก็มีกรรมการนางวันวิสาบางพงนางบุญสายอินธรรมนะคะ แล้วก็นายวิรัตศรีสวัสดิ์นะคะ นายจวนคงพูนพร้อมไปด้วยนายถาวรสุขเจริญนะคะ รายชื่อดังกล่าวนี้ก็เป็นคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรจำกัดเขานาเนยนะคะ วันนี้ก็ได้มีนายสิทธิโชคแทนด้วงนะคะ ตรวจสอบกิจการของสหกรณ์การเกษตรจำกัดเขานาเนยด้วยนะคะ สมาชิกที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ก็ได้เดินทางมาร่วมลงทะเบียนพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นเมื่อพร้อมแล้วก็ได้เชิญคณะกรรมการไปนั่งที่โต๊ะเพื่อที่ประชุมนะคะ และก็ได้มีนายณรงค์ศักดิ์ขุนนำนะคะ ได้กล่าวไหว้พระ และก็ชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นในการประชุมในครั้งนี้นะคะ และก็ได้เรียนเชิญให้นายวัลลภโคไทยสงฆ์นะคะ เลขานุการได้กล่าวเกี่ยวกับวาระการประชุมปี 2567 ที่ผ่านมานะ ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบนะคะ ทั้งนี้ยังมีนายภักดีเลิศไกรนะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 สำนักงานสหกรณ์การเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้มาแนะนำส่งเสริมว่าการประชุมใหญ่เป็นอย่างไรไปตามกฎระเบียบที่ถูกต้องหรือไม่เป็นไปตามข้อบังคับหรือไม่นะคะ มีการชี้แจงเกี่ยวกับงบฐานะการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นายภักดีเลิศไกรนะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะคะ พร้อมไปด้วยนายณรงค์ศักดิ์ขุนนำนะคะ ประธานสหกรณ์การเกษตรเขานาเนยจำกัดแห่งนี้นะคะ เชิญค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับนายภักดีเลิศไกรนะคะผอ.กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อยากจะถามท่านสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าวันนี้การประชุมและก็วาระระเบียบการประชุมของสหกรณ์การเกษตรเขานาในเป็นไปตามกฎข้อระเบียบข้อบังคับที่กำหนดไว้หรือไม่คะ
ครับต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับในการประชุมครั้งนี้นะมันเป็นครั้งที่2ซึ่งตามกฎหมายสหกรณ์ตามข้อบังคับนะครับการ ประชุมใหญ่กันครั้งที่2นะครับต้องมีสมาชิก ไม่น้อยกว่า1 ใน 10หรือ ไม่น้อยกว่า30คนนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้นะครับก็มีสมาชิกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดที่ข้อบังคับกำหนดซึ่งสามารถการดำเนินการก็เป็นไปตาม วาระ การพิจารณาเป็นไปตามข้อบังคับ และก็ระเบียบทางที่กำหนดว่าจะต้องมีการพิจารณาจากคณะกรรมการก่อนถึงจะนำเสนอเข้าที่ประชุมใหญ่ของสหกรณ์แต่ละที่นะครับ ซึ่งการประชุมวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ค่ะตอนนี้สำนักข่าวสื่อรัฐจอข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานสหกรณ์การเกษตรบ้านเขานาในจำกัดหมู่ที่8ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับคุณณรงค์ศักดิ์ขุนนำนะคะ ซึ่งเป็นประธานสหกรณ์อยู่ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์ศักดิ์ขุนนำเป็นประธานสหกรณ์การเกษตรเขานาในจำกัด ครับเราตั้งอยู่ที่หมู่ที่8บ้านเขานาในนะครับตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็ขอขอบคุณน้องบกก็ดีน้องที่มาช่วยประชาสัมพันธ์เรื่อง สหกรณ์ของนาในนะครับ ก็ด้วยขนาดเดียวกันวันนี้ก็เป็นวันประชุมว่าวันนี้วันเป็นวันประชุมใหญ่ สามัญประจำปีของสหกรณ์การเกษตรเขานาในจำกัดนะครับ ก็เรียนท่านสมาชิก มารวมประชุมกันโดยขณะเดียวกันก็ได้มีบริษัทของปุ๋ยก็มา ขยายปุ๋ยเรื่องของนั่นคือเรื่องของเขาส่วนตัวนะอีกเรื่องหนึงนะครับ แต่ผมเองก็โดยอยากให้ท่านสมาชิก ทุกท่านคือเข้าใจในอุดมการณ์ของสหกรณ์นะครับ คือเพื่อที่จะ ขับเคลื่อน ต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ นั่นคือ การขับเคลื่อนของสหกรณ์การเกษตรของนาในของเราจำกัดนะครับ โดยหวังว่าพี่น้องและฐานสมาชิกนะครับที่ได้มารวม ประชุมณวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้เพื่อที่จะให้เป็นไป โดยความ ไม่ต้องเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางอะไรประมาณนี้กับเรื่องปุ๋ยก็ดีเรื่อง ป่ากระเทศทุกอย่างนะครับ นั่นก็ขอบคุณมาก
นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการประชุมสามัญใหญ่ประจำปี 2568 หน้าที่ทำการสหกรณ์การเกษตรเขานาในจำกัดหมู่ที่ 8 ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกุปข่าวท้องถิ่นนิวนะคะ ทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบกพรชัยสังดวงยางชาแนลดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวนะคะ ศูนย์ข่าวสื่อรัฐจอข่าวเด็ดศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน